มันเดินหน้าไปหน่อยนะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  อย่าง เฮ้ย ถึงกับคว่ำกันเลยทีเดียว โอ้โหเจริญ กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะรวมถึงคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ในรถอะไรสักอย่างนี่ละทุกคนรู้ไหมฮะว่ามันคือรถรุ่นอะไร ใช่ฮะผมเองก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยจริงๆรู้ไปอ่านชื่อมาแล้วนะฮะ มันคือเจ้า White Star นะฮะ ถ้าจะไม่ใช่คือผมอ่านผิดนะ White Star น่าจะอ่านถูกนะเพราะว่าใช้ Google อ่าน <laughs> โอเคฮะคันนี้ก็แต่งมาพอสมควรนะฮะแล้วก็จะมี ที่กันของไหลข้างหลังนะฮะเป็นเหล็กหนาๆนะฮะกันไม่ให้เวลาเบรกกระทันหันแล้วเหล็กกระทุ้งนะฮะ แล้วก็จะมีกองนะฮะ อันเดียว ไม่สะใจนะสองอัน เฮ้ยทีไม่ใช่ดิอันนี้มันกองน้ำมัน มันกองน้ำมันโซล่า โอเคนี่คือกองมัน จัดมาโคตรใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ กันชนนะฮะ ท่อนะฮะท่อเดิมมันจะสั้นแค่นี้เองนะ จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้นะแต่ผมว่าแม่งใหญ่ไปอะดูแล้วมันไม่ค่อยโอ้อะ <laughs> แล้วก็จะมีไฟนะฮะแล้วก็สีใหม่สีเขียวขาวนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ ขณะที่ผมกำลังคุยอยู่คนขับก็หลับ ภารกิจวันนี้จะขน เครื่องจักรนะฮะไปเหมืองกันนะฮะเหมืองจากคลิปที่แล้วนะที่ไปกัน เครื่องยนต์ก็จะเป็น V8 นะฮะดีเซลเทอร์โบนะฮะ คราวนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็นี่ฮะ เพลาขับล้อหน้านะฮะ ถ้าไม่มีเพลาขับล้อหน้าก็จะ ไม่สามารถวิ่งในโคลนแบบนี้ได้นะต้องใส่มาด้วย ลำพังแค่2ล้อหลังคือแบบไปแทบไม่ได้นะ วันนี้ก็เริ่มงานแต่เช้านะฮะ เพราะว่าถ้าสายๆหน่อยแม่งมืดไว มืดแล้วมันขับลำบากนะ ตอนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านร้างนะไม่มีใครอยู่นอกจากผม <laughs> ที่ที่จะไปเอาก็จะเป็นหมู่บ้านข้างล่างนะข้างล่างเขาตรงนี้นะที่จะ ใต้ทางรถไฟนะตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านน้ำท่วมนะ นี่ก็รู้สึกจะ 7-8 โมงในเกมแล้วนะหมอกมันก็ยังไม่หายเลยนะฮะ แล้วก็ลืมนะล้อต้องเป็นล้อพันโซ่เท่านั้นนะฮะถึงจะลุยโคลนได้นะไม่งั้นลื่น ชนิดแบบฟรีอยู่กับที่เลยนะ โอเคลุ้นกันนะมันจะลุยน้ำท่วมได้ไหม ผมว่าลุยได้อะ รู้สึกฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วดิ ฝนนี้ตกมาเพิ่มความลื่นให้กับถนน ทรงรถมันก็คลาสสิกและก็เท่ดีนะคันนี้ สีเดิมรู้สึกมันจะเป็นสีส้มนะส้มล้วนเลยนะไม่มีลายขาว โอ้แค่นี้ก็เกือบมิดเครื่องแล้ว ขาออกหยอกกันยังไงนี่ โอ้ขาเข้ายังลำบากขนาดนี้แล้วนะ ต้องสาวเข้าไป <laughs> เจอ skill การสาวเข้าไปสักหน่อยนะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนี่ไม่ต้องตกใจนะ นั่นคือเสียงแม่ผมเองนะ โอ้โหเจริญ เกียร์ slow เข้าไปได้ไหม ถ้าเป็นเกียร์ slow มันก็จะ ล็อกแค่เพลาหลังได้นะฮะ แล้วก็เป็น slow บวกไม่ได้ซะด้วย ถ้าเจอแบบหลมๆแนะนำ slow มันจะขึ้นง่ายนะ ถึงมันจะช้าหน่อยนะแต่มันก็ขึ้น โอเคอันนี้เริ่มไม่ทันใจแล้วสาวไป มันต้องสาวไป รถคันนี้ก็ น่าจะใช้งานได้อยู่นะฮะแต่มัน ผมลองเข้าไปดูแล้วมันเข้าไม่ได้นะฮะรถคันนี้ จริงๆก็เพิ่งเอามาเล่นนะฮะ แต่รถในแมปก็มีให้นะฮะ ในแผนที่ก็มีให้นะแต่มันไม่ค่อยแรงนะ มันสู้รถมอดไม่ได้ นี่แหละหนักใจตอนขาออกนะมันจะออกกันยังไง ขาออกก็สโลว์ออกไปเลย ตรงนี้มันคือเหมือนน้ำท่วมนานนะและขี้โคลนแบบลึกมาก นี่คือขี้โคลนเท่านั้นนะส่วนมากจะติดขี้โคลนนะที่ไปไม่ได้ ลำพังขี้โคลนก็เกือบท่วมล้อแล้วนะ ต้องสาวเข้าไป <laughs> หรือว่าดึงพ่วงมาดิ มันจะดึงได้ไหม โอเค สาวพ่วงเข้าไปนี่แหละ ดึงมาได้ไหม ไม่ได้ ไกลไป โอเค น่าจะดึงมาได้นะ มา ดึงใส่มา โอเคฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเครื่องจักรนะฮะ อ๋อ เป็นหัวเจาะนะฮะท่านผู้ชม เป็นหัวเจาะหินเหมืองนะฮะ โอเค จะออกไปได้ไหม นี่คือต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะ โอเค ออกไม่ได้ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ติดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <laughs> มีที่ให้สาวออกไหม โอ้โห ที่สาวออกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ไปหารถ โอเคฮะ ท่านผู้ชมหลังจากที่ผมวาร์ปไปเอารถมานะ ก็ได้เจ้าคันนี้มานะฮะ เอ้ย จอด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  หิน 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 เป็นเจ้า AM3 นะฮะ 538 นะฮะ แต่ถ้าอยู่ใน Snow Runner ก็จะเป็น 535 นะ มีหลายตัวนะรถรุ่นนี้ โอ้ย นาลอย ต้องดีดแรงขนาดไหนเหล็กหนัก10 ตันถึงจะลอยได้ขนาดนี้นะ <laughs> เอาคันนี้มาขี่ทีไรรู้สึกเหมือนแบบนั่งอยู่เหล็กบนเหล็ก10 ตันที่เคลื่อนที่ได้นะ ข้อดีของน้ำหนักเยอะคือ1นะฮะวิ่งทางโหลงจะวิ่งดีนะฮะ เพราะว่ามีน้ำหนักกด ถึงจะหนักแต่ก็ไม่ได้อืดขนาดนั้นนะคันนี้ เพราะว่าเกียร์โมมานะ เกียร์เดิมแม่งโคตรอืดอ่ะ บอกเลยนะคันเนี้ย โอเค มอมแมมกันเลยทีเดียวนะคันนี้ ไอ้แค่คันนี้ยังจะเข้ายากออกยากแล้วนะ หามุมเอารูปทำปกก่อนนะฮะ โอเคได้แล้ว จะได้หลอกคนดูมาดูนะฮะ สลิงนี่คือต้องเกาะใกล้ๆเป็นดีนะฮะ เวลาที่เราเลี้ยวมันจะได้เลี้ยวตามเรามาด้วยนะฮะ โอ้โหสภาพ ไอตอนเข้าเอาเข้าได้ฮะ <laughs> แต่ตอนออกยังออกไม่ได้เว้ย เบียดไหมน่ะเบียดไหมน่ะต้องเดินหน้ามาทางนี้แน่เลย โอเคพอได้อยู่ ภารกิจขนหัวเจาะ สุดโหด กับเส้นทางน้ำท่วมหมู่บ้านนะฮะ ไอ้เพิ่งวิ่งมาแล้วน้ำแม่งก็ใสเลยนะฮะแสดงว่าน้ำแถวนี้มันไหลตลอดเวลา ถ้าไม่ไหลตลอดเวลามันจะไม่ใสอย่างนี้นะฮะ ผมว่าต้องได้ลากขึ้น เนินตรงภูเขาแน่เลยอ่ะมันไม่น่าจะขึ้นไหวนะไอ้คันเนี้ย ดูจากสภาพแล้วนะ <laughs> ต้องใช้คำว่าสภาพเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงฮะล้อมันลื่น แล้วก็คันนี้ผมก็แบกน้ำมันมาเต็มหลังรถเลยนะ เอามาเผื่อไว้นะ โอ้เสียวไว้ตรงเนี้ย ไอ้หลุมข้างหน้าเนี่ยฮะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะคว่ำนะเพราะว่าศูนย์ถ่วงมันไม่ได้อยู่สูงมากนะ โอ้โหนี่ขนาดรถมาช่วยยังแทบไม่ไหวนะฮะ ลำพังตัวมันเองจะไหวหรือ นี่คือหน้านี่คือแทบลอยแล้วนะฮะ โอ้โห เชดเกียร์หนึ่งไม่ไหวนะฮะขึ้นไม่ไหว โอ้โห <laughs> เครื่อง V12 ผม เรียบร้อยฮะขึ้นไม่ไหว โอเคขึ้นไม่ไหวจริงเลยเอาไงต่อทีนี้ ปล่อยไหลไม่ได้นะไหลนี่ไหลลงเลยนะฮะ โอ้โหนี่ขนาดสโลว์สุดๆแล้วนะฮะยังขึ้นไม่ไหวเลยอะ โอ้โห หนักมากไอหัวเจาะเนี่ย ขึ้นมาลูกขึ้นมา <laughs> เบิร์นกันสเต็ปแบบเกียร์ตรงเกียร์แตกก็ไม่แคร์นะฮะ โอ้โห สโลว์ไปไม่ไหวก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว มาขึ้นมาทีละนิดก็ยังดี ผมก็ต้องลองไปดึงไกลๆดูอะ โอ้โหขึ้นยากมาก พอไหม โอ้กระชาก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  ไม่เอาจะไม่เล่นแบบนั้นนะ โอ้มาขึ้นมาอย่าเลี้ยวไปทางหินดิ โอ้คันใหญ่เนี่ยพาเลี้ยวหาหิน เฮ้ย อันตราย <coughs> ถ้าได้ยินเสียงอะไรโหยหวนไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมนั่นคือเสียงของแม่ผมเองนะ <laughs> แกก็จะเป็นอย่างนี้ของแกอยู่แล้วเฮ้ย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 จะคว่ำจะคว่ำจะคว่ำ มาดูดิไอ้คันใหญ่มันจะขึ้นเองได้ไหม มาสโลว์ขึ้นเลยนะโอ้โหเรียบร้อยสโลว์ก็ไม่ไหวนี่ก็คือ สโลว์ถ้าไม่ไหวนี่ก็คือสุดแล้วนะ ถ้าใส่สโลว์แล้วขึ้นไม่ไหวนี่ก็แบบ สละเรือได้เลยนะฮะกรณีมาคันเดียวนะ อุ้ย เบรกมือนี่โคตรอยู่อะ <laughs> เบรกมือนี่แม่งโคตรอยู่อะไอ้คันเนี้ย มาขึ้นมาขึ้นมา ก่อนนี่เราไม่ยอมขึ้นนะ สโลว์แล้วนะฮะท่านผู้ชม ไม่ขึ้นก็มันรู้ไปดิ แค่ไอ้ขึ้นภูเขานี่ก็ตอกไปจะมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวดึงเบรกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขยับมันเดินหน้าไปหน่อยนะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  อย่าง เฮ้ย ถึงกับคว่ำกันเลยทีเดียว โอ้โหเจริญ ไอเนินนี้แม่งอันตรายจริงๆนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชม ไว้ดูต่อคลิปหน้านะฮะ <laughs> สภาพแบบความไม่เป็นหน้าเลยนะฮะ ว่าผมจะเอาขึ้นยังไงนะฮะเมื่อมันอยู่สภาพนี้แล้วนะฮะ โอเคท่านผู้ชมผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย